สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ่อ ที่ว่าการอำเภอนะคะ เราจะไปเที่ยวลาวกัน เราจะมาปริ้นเอกสารเนาะ ที่ตรงนี้นะคะ
ไปไหนกันบ้านเนี้ย
เอ้า เจอคนรู้จักค่ะ เสียแจ็ค เอาแล้วนั่งรถตู้คันนี้ไปเป็นไง เสียรถเสีย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ไปไหนกันครับ ไปขนของหน่อยนี่
เอาคนขอทำไมต้องมาอำเภอไปลาวเหรอ
ไป
ไปทำอะไรอ่ะ
ไปขนของเหรอ
เอ้าไปอ๋ออย่าเมียที่นู่นเบียร์ของที่นู่น อ๋อนึกว่าไปอย่าเมียที่นู่นไปคนของ
เนี่ยยืนอยู่นี่
ไปไหนข้าวนู่นเหมือนกันเหรอ
ไปตีกอล์ฟ
เราได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ
โอ
ตีลองเลือด
เราก็มาถ่ายเอกสาร
้
ฮัลโหล ตอนนี้เรากำลังจะไป ไหนคะคะ
ไปโรงแรมมาซิโอ
โรงแรมมาซิโอ พาเมียเข้าโรงแรมเหรอ เราทำบัตรเสร็จแล้วนะคะ บัตรบัตรผ่านแดนเนาะเขาเรียกบัตรผ่านแดน แล้วเราก็จะไป เจอกันที่โรงแรมมาซิโอนะคะ เพื่อรอเวลาเดินทางกันนะคะว่าเราจะไปไหนกันต่อนะคะ นี่ผู้วันนี้คณะของเรานะคะ
ไก่ถือไปเยี่ยม
เช้านี้นะคะ ทานข้าวที่มาซิโอ นี่ออฟฟิศผู้บริหารมาซิโอนะคะ นี่มองเห็นข้างล่างด้วย นี่ทานอาหารเช้ากันได้นะคะ ตอนนี้อยู่มาซิโอนะคะ นี่คนสวย
ตามระเบียบ
โอ้ใช้วิธี ดึงคอแล้วบิดเกินด้วย
กลับมาอย่างเงี้ยเรา
กินอะไรคะเช้านี้
ถามถามเลย
เขาเรียกอะไรคะ
ชาโค
ชาโคไหน
เออ
เอาคู่กันพี่พีกับพี่ภูมิก่อนนะ ถ้างั้นสองพี่น้องกินก่อน
ต้องผ่าก่อน
เที่ยวกินก๋วยเตี๋ยวไม่ให้ใส่เกียร์
ปีนไปใช่
ใส่
โอ้ร้อนร้อนร้อนค่ะร้อนร้อน อ่ะปลาเอกับปลาชัดนะคะ
ยังไง
ตอนนี้เรามารวมกันที่บ้านพี่อ้อแล้วจะเดินทางต่อที่ประเทศลาวนะคะ ชมสวนสวยๆจ้า รอเดินทางค่ะ นี่เจ้าของบ้านนะคะ สวนสวยจ้า เราจะเดินทางต่อไปประเทศลาวนะคะ ได้รถสองคันนะคะ ครับ วันนี้เราจะไปไหนครับ ไปต่างประเทศใช่ไหมโอเค นี่นะครับ คนจะพาเราไปต่างประเทศ เสร็จแต่กับเจอ้อกับพี่ตุงมาซิโอนะคะ เรามาถึงด่านแล้วนะคะ แล้วก็ มารอ ยื่นหนังสือ ผ่านนะคะ ไปเที่ยวต่างประเทศเหรอคะ <laughs> จะไปกินข้าวเที่ยงที่ต่างประเทศใช่ไหม นี่นะคะบรรยากาศ ฝั่งเราก็ ไม่คึกคักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่ใช่หยุดยาว สำหรับคนที่มีพาสปอร์ตนะคะ ก็ไม่ต้องทำบัตรผ่านแดนเนาะ มีขั้นตอนการทำนะคะ จ่ายค่าสะพาน <laughs> จ่ายสามสิบบาท ค่าสะพานสามสิบบาทนะคะ เรากำลังอยู่สะพาน พี่ภูมิเห็นไหมสะพานนี่ลูก นี่ นี่นะคะ ด่านลาวนะคะ รอยื่นเอกสารนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปใน
ไปเปิดสาขาที่เวียงจันทร์
ไปเปิดสาขาที่
เดี๋ยวเดชกับจันทานะครับเดี๋ยวไปดูสถานที่ก่อน
เดี๋ยวเด็ดกับจัน จะไม่ได้มีเมียคนละคนเลยเหรอคะทีนี้ สอง
ต่อ
<laughs> ซองเงินเศรษฐีนะคะเนี่ย <laughs> ต้องพกแบบนี้นะคะ เรามาที่เมืองลาวเราใช้เงินเป็นล้านนะคะ ไปแล้ว
หยอดสามหยอด
ตอนนี้เรามาวิ่งถนนเลนนี้แล้วนะคะ
สองหยอดสามหยอด
อย่างงง
นะสองหยอดสามหยอด
ถ้าเป็นนกมานกคงตัดไปทางนู้นเลยนะนี่ อันนี้สนามกอล์ฟ
ครับ
อ๋อ นี่นะคะ นานาชาติลาวใช่ไหมคะ โรงเรียนนานาชาติ
เขาส่งมาเรียนกันไงต่างประเทศมาเรียน
อ่า ตอนนี้เรานั่งรถฝั่งด้านนี้ก็เป็นงงๆเหมือนกันนะคะขนาด
แซงซ้าย ของเราแซงขวา
ของเขาต้องแซงซ้ายนะเป็นงงๆเห็นเขาโผล่ขึ้นมาตกใจอยู่เรื่อยเลย ถึงแล้วนะคะ ดีใช่ไหม
เครื่องเคียง
อ๋อรวมเลยจะกินกับอะไรก็แล้วแต่คุณ
แล้วแต่อยากกินอะไรก็กิน
ที่แล้วอินเดีย วันนี้เกาหลี วันหน้าไปเขมร
พี่อ้อเราชอบตรงนี้แหละ
อ่าใช่
เราไม่ต้องบินไปกินไอ้ไอ้ข้างนอกถามว่าไอ้ไอ้เดี๋ยวน้องจะถามว่าให้น้องไปอยู่ในฐานะอย่างคะ
ฐานะยากจน
<laughs> ไม่ใช่ แต่ให้น้องไปเป็นคนใส่นี่บ่เอาเด้เอ้ยคนคนคนใส่น่ะเอาอยู่แต่เป็นเป็นคนรับใส่บ่เอา
ขยับมาสิลูก
ฐานะฐานะยากจน
มาแล้วเตา
ทำความนี้หน่อย
เออดันขึ้นอีกก็ได้ลูก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ติดหรอกเนี่ย เดี๋ยวจะ ล้างมันก่อน เนี่ย
เออ
โอ้เหรอ มันร่วงไปเลยรอบ เชื้อโรคมันไปมันหยุดมันอาทิตย์มันไม่ทำงาน
มันเรียกอะไรนะ
เหมือนน้ำซุกี้
อืมเหมือนเรามาทำน้ำจิ้มอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
น้ำจิ้มเอาเนาะ
นี่ ดูจากอาหารการกินเราแล้ว เราจะกินหมดไหม
เออน้ำจิ้มใส่
ร้านแล้วจะกินยังไงอะเนี่ย
อืม <laughs> ไหวไหมคะเจ๊อ้อ ไม่ไหวนะคะไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวตัดภาพไปก่อนนะคะ เส้นดำอยู่ทางนี้แล้วนะคะ
เป็น นี่เป็นคนรักเมียมาก
อ๋อใช่ไหมเอากระดูกไก่ให้
เอากระดูกไก่ให้
ซึ่งมันร่อน
กินดู
ลองให้กินกระดูกไก่ดู
ไม่เคยกินแบบนี้
เออ สองจานเหรอ
กินกระดูก
คนสวยถือให้ก่อนได้ไหมล่ะ เต็งเดี๋ยวนะ เต็งเอามีที่วางก่อนไหม อ๋อมันต้องเคี้ยวกินทั้งกระดูกเหรอคะ
อืมกินกินทั้งกระดูก ไม่ไม่น่าเชื่อเลย
เออเขาจะต้องมีอะไรที่แบบว่า
แต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้
กระดูกไก่นี่มีไหมคะ
ให้เป็นไรกิน
โอเค ขอบคุณครับ ขอบใจขอบใจ
แต่จะมีแม่นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยังพบเธอยังได้รู้จัก ยังรักเธอหมดใจ I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Oh, I should be running. Oh, you keep me coming for ya.
Land in Miami, the air was hot from summer rain, sweat dripping off me. Before I even knew her name, la la la. You felt like ooh la la la, yeah, no. Sapphire and moonlight, we danced for hours in the same tequila sunrise. Her body fit right in my hands, la la la.
เนี่ยนกใส่อันนี้ด้วยอร่อย
You felt like ooh la
เรามารวมกันเลยเนาะ
la,
บอกเขาด้วยค่ะ
yeah. I love it when you call me señorita.
โอ้โหโอ้ข้าวผัดแล้ว กินข้าวผัดตั้งไหนโอ้โห โอ้โหพี่ภูมิปิ้งไหมเลยพี่ภูมิ
ได้ไหมนี่
ได้เอาเลย ว่าใส่กล้องเดี๋ยวนี้
เอาเข้าทางไหนอ่ะดูนะคะใหญ่มากเลยเราจะเข้าทางไหนเนี่ย ไม่มาได้
เอา เอา
ยัดเข้าไปเอาเอายัดเข้าไปเอา
เฮ้ยทำร้ายแม่น่ะ
เอียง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 
ดูแม่ลูกคู่นี้
ก็มันคือมาม่าเผ็ดเกาหลี โอเค มาเร็ว
ฉันเพิ่งเข้าใจความรักว่าเป็นอย่างไร ฉันเพิ่งเข้าใจความหมายที่มี เพราะฉันได้ลองเรียนรู้ว่ามันมีแต่ความจริงใจให้แก่กัน
ค่ะ
พึ่งพากันด้วยความอุ่นใจ คอยดูแลและห่วงใยให้แรงใจ
แต่ไม่ชอบอะไร อ๋อไม่ชอบข้างใน
ยามทุกข์เมื่อเยือนเพลงรักฉันมีรักที่ขับขานที่สดใสช่างอ่อนหวานเป็นสุขใจพาให้ฝันทุกสิ่งดูสวยงาม และมันก็เป็นนิยาม ให้จดให้จำความรัก รักที่ฉันเคยเรียนรู้ไม่เป็นอย่างนั้น รักที่ฉันมองตรงข้ามกันไป เพราะว่าฉันมีความรักที่มีเพียงแต่หลอกลวงเรื่อยมา ทำให้เจ็บจนวันนี้ ไม่เคยหวังดี ไม่เคยเห็นใจ บทเรียนนี้เป็นบทเรียนมันปวดร้าวที่ปวดใจ มันตอกย้ำย้ำเตือนไว้ ให้เจ็บช้ำให้เจ็บและฝังจำและมันก็เป็นนิยาม ให้จดให้จำความรัก
ไก่ต้มเกาหลีค่ะ
บันเวลาหัวใจ ล่องลอยไปในความเห็นสิ่งที่โหดร้ายเป็นต้องมาเสียใจ ให้ทุกคืนวันต้องมีน้ำตาสว่างบทเรียนนี้เป็นบทเรียนมันปวดร้าวที่ปวดใจมันตอกย้ำย้ำเตือนไว้ให้เจ็บช้ำให้เจ็บและฝังจำและมันก็เป็นนิยาม
อ่า ใช่ค่ะ เจ๊อ้อชิมกระดูกเคี้ยวกระดูก เป็นไงคะ มันมัน นุ่มไหม กระดูกยังนุ่มเนาะ
ห้าแปดแสนสองล้านหก
โอ้สองล้านหกนะคะวันนี้นะคะ
อ้าว
โอ้วันนี้จ่ายตังค์ให้กินข้าวมื้อเที่ยงแม่งสองล้านห้ากับสองล้านหก จัดไปวันนี้
จัดไปป่าเลี้ยง สองล้านห้า ต่อค่ะต่อค่ะ ร้านกาแฟจ้า นี่นะคะ มาแล้ว
ร้อยห้าสิบห้า
พอสองร้อยกว่าบาท
เจ็ดหมื่น
ไอ้แสนหนึ่งเท่าไหร่ของพี่อ้อ
แสนหนึ่งแสนหนึ่งมาสองร้อยกว่าบาท
ทำไมไม่ไม่เหมือนสีเหมือนบ้านเรา
เนาะสีบ้านเราจะเข้มกว่าเนาะ
อะไร
เออเนาะ
อะไร
สีไม่เหมือนบ้านเรา
นมเยอะกว่า
ชา ชาเขียวป่ะ
นมข้นหวานเข้ม นมเยอะ
แล้วก็จำออกนะคะ